สวัสดีครับบ่ายนี้มีคำตอบนะครับกับผมบอลธีรวัฒน์พึ่งทองและน้องนุ่นชุติมาพึ่งความสุขนะครับคุณผู้ชมครับเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัญหามลภาวะทางอากาศอย่าง PM 2.5 เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งปัญหาหลักๆเลยเกิดมาจากการเผาแล้วก็ไม่น้อยเลยนะครับในประเทศไทยที่มาจากการเผาในภาคการเกษตรจากเศษวัสดุเหลือใช้ซากพืชต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเป็นมลภาวะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่ชั้นบรรยากาศมันจะดีแค่ไหนถ้าสมมติว่าเราสามารถลดการเผานี้ได้ดึงคาร์บอนไดออกไซด์แทนที่จะปล่อยสู่บรรยากาศทำลายอากาศกลับมาสู่ดินแล้วเกิดประโยชน์ต่อพืชต่อคนต่อสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมและรวมถึงระบบเศรษฐกิจได้ด้วยผมจะพูดถึงตัวหลักในวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือที่เรียกว่าไบโอชาเจ้าไบโอชาตัวนี้แหละครับที่เป็นประโยชน์อย่างที่ผมได้พูดถึงไปในตอนต้นแต่ว่ามันคืออะไรและมันมีระบบการทำงานหรือว่ามันจะทำให้เกิดมลภาวะที่ลดน้อยลงแบบนี้และมีมูลค่ามหาศาลหลังจากนี้ได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะคุยกันกับแขกรับเชิญ แรกครับรองศาสตราจารย์ดร.อภินิติโชติสังกาศนะครับอาจารย์เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยเทคโนโลยีธรรมชาติและชีววิศวกรรมปัตตภีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะสำหรับหัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของไบโอชาคุณผู้ชมคะเจ้าไบโอชาที่ว่านี้เนี่ยนะคะมันมีประโยชน์เยอะมากๆเลยแต่ว่าประโยชน์นั้นมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะตอบให้ฟังกันนะคะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลมีคำถามเพิ่มเติมก็พูดคุยผ่านทางรายการของเราได้นะคะ คำว่าไบโอชานุ่นเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงตัวนุ่นเองแล้วก็พี่บอลเองเนี่ย เราคุ้นคำนี้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วประโยชน์ที่มันเอาไปใช้เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจได้มากพอ ไบโอชาที่ว่านี้ค่ะ เข้ามาในประเทศไทยหรือคนไทยรู้จักในสิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
คนไทยรู้จักคำว่าไบโอชานะครับในแง่ทางวิชาการเนี่ยประมาณปี 2550 นะครับก็ท่านอาจารย์อรสาสุขสว่างท่านก็นำเข้ามาแล้วก็จริงๆถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็มีคำแปลว่าถ่านชีวภาพ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดที่ชาวบ้านเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยก็จะใช้คำว่าถ่านปรับปรุงดินเพราะว่าการนำไปใช้เนี่ยเราใช้ในการปรับปรุงดินเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าในพักหลังๆมาเนี่ยมันมีการนำเอาตัวไบโอชาเนี่ยไปผสมกับวัสดุก่อสร้างทำเป็นวัสดุกรองแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า
อืม ครับ
เขามองว่ามันเป็นวิธีการในการดึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากในบรรยากาศกลับมาฝังไว้ในดินโดยผ่านกระบวนการโฟโตซินเทซิสก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช
อ๋
นะครับ
อืม
อ
ก็คือหลักตรงนี้แหละเป็นหลักที่เขามองว่า ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ offset คาร์บอนไดออกไซด์